สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟสำหรับสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ประจำปักแรกตุลาคม สองพันยี่สิบห้า หรือว่า หนึ่งถึงสิบห้า ตุลา สองพันยี่สิบห้า นั่นเอง โดยที่คลิปเป็นแบบสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน อย่าเอาไปซีเรียสดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ มีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ มีชาววันอาทิตย์ด้วยอ่ะนะคะ สำหรับช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลา สองพันยี่สิบห้า หรือปักแรกตุลานะคะ สองพันยี่สิบห้า เคสที่ความสัมพันธ์แบบงานเยอะ คุณงานเยอะ เขางานเยอะ นะคะ ด้วยความเหนื่อย ด้วยความที่ต้องโฟกัสงานเงิน อาจจะทำให้พวกคุณคุยกันน้อยนะ เออ มันก็เลยดูสงวนท่าที ดูไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ก็ยังไปไปมามาอยู่ เช่น อาจจะมีการไปมาหาสู่กัน หรือว่ามีการทักกันอยู่บ้าง แต่น่าจะอยู่ด้วยตัวเองได้นะคะ อยู่แบบ อยู่ อยู่หาความสุขใส่ตัวตามประสาตัวเองได้กันนะนะ แต่พอ พอมันคุยกันน้อย พอมันงานยุ่ง บางทีมันอาจจะเกิดความเครียดได้เนาะ ก็เลยทำให้มีภาวะหงุดหงิด ฉุนเฉียว หึงหวงอะไรต่อกันบ้าง นะคะ แล้วอาจจะมีการหมั่นไส้กันได้ว่า แหม พอแบบไม่ได้คุยกัน ไม่ได้อะไรกัน แล้วก็ ก็เห็นอยู่ได้นี่ ตกลงอยู่ได้โดยไม่มีฉันหรือเปล่า ก็อาจจะไปหงุดหงิดกันแบบนี้ก็ได้ ก็เป็น ก็เป็นไปได้นะคะ ในบางเคสนะ นะคะ อันนี้สำหรับเคสที่แบบ จะ จะงานยุ่งงานแยะกันนะนะนะคะ ทีนี้อีกเคสหนึ่งเนาะ เคสที่แบบทะเลาะกัน อ่า พวกคุณเคยทะเลาะกันนะคะ สับสนวุ่นวายโอลหม่านกัน มีคนยุ่งเยอะแยะในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ลักษณะนั้นน่ะ ช่วงปักแรกตุลา สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ด้วยความที่มันสะบักสะบอมกันมาเนาะ มันโอ้โหมีกำแพงกัน มันสะบักสะบอมประสบการณ์ที่มีเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันทำให้รู้สึกว่าตั้ง ตั้งแง่ตั้งดาบกันนะคะ ก็เลยทำให้บางเคสมีการบล็อกปิดกั้นปิดใจนะคะ หรือว่าทำให้รู้สึกว่าอยากจะสงวนท่าทีอะแบบ ขิงก็ราขาก็แรงดูอีโก้กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็อาจจะทำให้พวกคุณนั้นดูแบบ วางมาดวางฟอร์มกันนะคะ ก็เลยทำให้เกิดอาการหมั่นไส้กันเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ แต่ออมมองเห็นน่ะ ต่อให้พวกคุณสมมตินะทะเลาะกันสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงหรือมีคนยุ่งเยอะแยะอะแต่ก็เป็นไปได้นะคะว่า <coughs> ถ้าไม่ได้ถึงขั้นบล็อกขนาดนั้นนะ ถ้าไม่ได้ถึงขั้นบล็อกปิดกั้นปิดใจขนาดนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่า เอ้ย ก็อาจจะยังเห็นไปไปมามาอยู่นะคะ โฉบไปโฉบมาไปไปมามาผลุบเข้าผลุบออก อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ตามอำเภอใจตามความพอใจ นะคะ แล้วถ้าเกิดมีคนแบบ เอ่อ สมมตินะมีการตั้งแง่ตั้งดาบตั้งกำแพงในเรื่องของความเจ้าชู้ประตูประตูดินอะไรเงี้ย อาจจะทำให้แบบเกิดภาวะหึงหวงเกิดขึ้นได้อยู่ นะคะแสดงว่าอะไรแสดงว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุไฟปักแรกตุลาสองพันยี่สิบห้านั้น ถ้าไม่ใช่ว่างานยุ่งงานเยอะมากๆจนละเลยกันและกันนะคะ เอ่อก่อให้เกิดเป็นอารมณ์ หงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรเงี้ยนะคะต่อกันก็จะเป็นภาวะที่พวกคุณนั้นแบบเดิมทีอะเนาะเออมันทะเลาะมันมันความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีอะว่างั้นเถอะนะคะก็เลยจะทำให้ดูนิ่งๆได้วางมาดวางฟอร์มใส่กันได้นะคะเกิดเป็นภาวะแบบ ไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่เปิดใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะบล็อกปิดกั้นปิดใจอ่ะอันเนี้ยนะคะสิ่งที่ เอ่อน่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นเนาะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ตุลานะคะสองพันยี่สิบห้าเนาะสำหรับไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะ เอ่อทีนี้นะคะเรามาดูหน่อยว่าแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาออมมองว่าถ้าพวกคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหากันหนักมากนะเกิดการบล็อกปิดกั้นปิดใจนะคะออมว่า มันก็ยังเงียบๆอยู่ล่ะค่ะยังเงียบๆอาจจะอยากถอดใจอาจจะไม่อยากไปต่อ นะคะแต่ว่ามันคิดถึงจังเลยเออนะมันเป็นความเงียบที่คิดถึงกันมากๆมันเป็นความเงียบที่ผูกพันกันมากๆนะคะยังเอากันออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะแล้วในบางเคสเนี่ยด้านยังมีเรื่องต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยซ้ำไปนะคะยังแบกหามความรู้สึกยังแบกหามเรื่องที่รับผิดชอบร่วมกันนะ แต่ถ้าเกิดพวกคุณไม่ได้บล็อกไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้ปิดใจ นะคะอาจจะเงียบแต่พวกคุณยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะก็ยังควบคุมกันไปนะคะในรูปแบบของการเป็นเพื่อนการเป็นกัลยาณมิตรการที่พวกเราเกื้อกูลกันแต่อาจจะแบบเนี้ยแหละด้วยภาระหน้าที่ด้วยงานยุ่งงานเยอะอาจจะคุยกันน้อยไหมไปกันแบบมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือไปกันแบบ เพื่อนนะคะที่เป็นแฟนไม่ได้อะไรเงี้ยนะ นะคะหรือพวกคุณนั้นมีความรับผิดชอบร่วมกันเนาะทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันหรืออะไรก็ได้นะคะที่ทำให้พวกคุณนั้นยังต้องรักษามิตรภาพดีต่อกันนะคะแต่มันตกคำว่ายังไงยังไงสี่ดาบเนาะมันก็ยังแบบ ดูไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมากอยู่ดีมันก็ดูยังเงียบๆอยู่นะคะเพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นว่ามันมันได้แค่เนี้ยมันได้แค่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือมันเป็นแฟนกันไม่ได้หรือมันมันมีการถอดใจนะคะที่ทางแนวโน้มนะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปขยี้กันเพิ่มนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์หน่อยพรุ่งนี้จะจุดละ ยี่สิบแปด กันยา สองพันยี่สิบห้า จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะพุทธคุณสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเราคือไม่มีอย่างแน่นอนนะคะล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะผลลัพธ์จึงไม่เกินกรรมผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะยังไงก็ขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้และรายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้นะคะสนใจก็ต้องจองล่วงหน้านะคะยี่สิบแปด กันยาจะจุดแล้วนะคะสองสองสองอาจารย์จะประกอบพิธีให้เรานะ โอเคเรามาต่อกันขอขยี้หน่อยค่ะ จากสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะขอดูซิว่าตัวเขาว่าจะทำยังไงกับไฟค่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟแล้วเขาอะเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะทำยังไงกับคุณ เหมือนเขาก็จะทำตามหน้าที่แบบ ไม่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 ได้ไม่ได้สนใจอะไรมากเช่น ทำงานทำการก็ทำกันไปนะคะถ้าพวกคุณเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ ก็ก็ตามนั้นแหละนะคะก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ร่วมงานกันไปก็เรียนด้วยกันไปหรือพวกเรามีความข้องเกี่ยวอะไรที่มันจริงจังหรือความข้องเกี่ยวที่มันจำเป็นอะไรก็ทำกันไปนะคะโดยเขาก็จะไม่ได้คิดมากอะไรแบบ เขาเรียกชิวๆอ่ะ นะคะเขาก็คงจะ ไม่อยากจะเครียดละเออนะคะไม่อยากจะเครียดไม่อยากจะอะไรมากละนะปล่อยวางไปนะคะค่อยๆดูกันไป นะคะก็เหมือนกับอยากจะปล่อยเบอร์ปล่อยชิลนะคะเนาะแล้วก็ข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องราวอะไรก็ข้องเกี่ยวกันไปอันนี้คือออมทำนายแบบคลุมๆไปเลยนะคะเนาะถ้าพวกคุณมีความข้องข้องเกี่ยวที่จำเป็นร่วมกันก็คือ ตามนั้นแหละ นะคะโดยที่เขาก็จะชิลๆจะปล่อยเบอร์ จะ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 ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือว่าเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะปล่อยวางไป นะคะ ทีนี้ถ้าคุณกับเขาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจริงจังแต่ว่ามันไม่ค่อยลงรอยกันนะคะเอามองว่าไม่ว่าจะไม่ลงรอยกันด้วยเรื่องเงินหรือไม่ลงรอยกันเพราะว่ามันต้องดูกันไปนานๆนะคะหรือ เหมือนออกแนวแบบนานๆคุยกันทีหรือรักทางไกลหรืออะไรก็ได้เนี่ยนะคะเอามองว่าตัวเขาก็จะเหมือนกับ ให้ให้ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้ก็จริงเพราะว่ามันมี justice ใช่ไหมให้ความจริงจังก็จริงแต่เขาจะเหมือนกับ แบบเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอิสระไปอะนะเพราะว่าอะไรเขาไม่อยากเครียดแล้วไงเออไม่อยากเครียดไม่อยากอะไรละนะคะไม่อยากอะไรละฉันมาพิจารณาดูคิดๆดูแล้วฉันว่าฉันปล่อยเบอร์ปล่อยชิลไม่อยากเครียดปล่อยวางดีกว่านะคะ อะไรประมาณเนี้ยเนาะอืม นะคะก็ ถ้ายังต้องข้องเกี่ยวกันก็ตามนั้นค่ะนะคะทำตามหน้าที่ไปนะ อ้าวแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณหรอ ไม่ชัดเจนธาตุไฟนะคะช่วงปักแรกตุลาเขาจะรู้สึกยังไงกับไฟบ้างหรอ เขาจะรู้สึกยังไงกับไฟบ้าง มีไพ่ชาว วันจันทร์นะคะหรือกรกฎ ชาววันอังคารพิจิกเมษ ความรู้สึกหรอคือถ้าพอมันสงวนท่าทีหรือมันเงียบเขาก็หวั่นหวั่นไหวเหมือนกันนะ เออเขาก็หวั่นไหวหวั่นใจเหมือนกันนะ นะคะแต่เขาพยายามอดทนอยู่อะนะเพราะอะไรก็เพราะว่าสถานการณ์ตอนเนี้ยคุณกับเขาเนี่ยอยู่ในสถานการณ์จังหวะที่ไม่ดีเลย นะคะไอ้ความไม่ดีที่ทำให้ต้องต้องนิ่งต้องเงียบ ต้องอะไรกันนั้นทำให้เขาหวั่นใจหวั่นไหวเหมือนกันแต่อดทนอยู่ นะคะหรือความสัมพันธ์นี้มันต้องปกปิดหมกเม็ดซ่อนเร้นนะคะมันเปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้เขาก็อาจจะแบบต้องอดทนกับสถานการณ์แบบเนี้ย นะคะอดทนกับการที่เดาอะไรไม่ได้เลยคาดการอะไรไม่ได้เลยผีเข้าผีออก นะคะอะไรอย่างเงี้ย นะ ทีนี้เอ่อ ความรู้สึกของเขาอะนะคะ ออมมองว่า เอ่อ อาจจะเป็นพลังงานในเชิงต้องอดทน เพราะรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อยากนะ เอ่อ เขาก็เลยต้องใช้ความอดทนหรือการไตร่ตรองตริตรึกให้ดีรอการตื่นรู้ว่า จะทำยังไง เพราะมันคาดเดาอะไรไม่ได้ มันเป็นไพ่ของ เขารู้สึกว่าเขาคาดเดาอะไรไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ของชาวธาตุไฟ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรืออะไรก็ตามนะคะ อืม นะ แต่ว่าถ้าจะถามว่าเขามีใจให้คุณไหมว่าเขาก็หวั่นไหวหวั่นใจหรือว่าแบบก็น่าจะยังมีความชอบชอบอยู่อะหรือความผูกพันแบบลึกซึ้งเขาก็ยังรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความผูกพันที่มีแบบเอาออกจากหัวไม่ได้ความผูกพันที่ลึกซึ้งนะคะ อืม แต่มันไปต่อได้ยากนะคะ หรือสถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างลำบากมันแย่เนาะอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ก็เอาเป็นว่าเขารู้สึกหวั่นไหวหวั่นใจค่ะ นะคะ คาดการณ์อะไรไม่ได้คาดเดาอะไรไม่ได้ก็เลยได้แต่อดทนได้แต่แบบ รอการตื่นรู้อะไรบางอย่างอยู่เนาะ อืม นะคะ ก็น่าจะยัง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 มีใจให้คุณอยู่นะคะผูกพันอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะ แล้วข้อความล่ะ ไม่ชัดเจนธาตุไฟงั้นเขาอยากจะบอกอะไรคุณ ไม่ชัดเจนธาตุไฟ เขามีแนวโน้มว่าเขาอยากจะบอกกับคุณแบบเนี้ย เขาบอกว่าเขาอยากจะเก็บช่วงเวลาที่สวยงามเอาไว้ค่ะ มันมีความทรงจำมากมายอย่างที่บอกเนาะว่าผูกพันแบบลึกซึ้งอะนะคะ แต่เขาก็ต้องการอะไรที่แบบมันตื่นเต้นหวือหวากว่านี้เนาะอืมอยากให้มันน่าตื่นเต้นมันหวือหวากว่านี้จังเลยนะคะ เขาบอกเขากำลังเผชิญสถานการณ์ที่ยากลำบากเนาะเขายังต้องการคำแนะนำการพูดคุยกับคุณในฐานะเพื่อนนะเออก็ยังไม่ได้อยากให้หายไปไหนนะยังต้องการความเป็นเพื่อนยังต้องการกำลังใจยังต้องการคำแนะนำอยู่นะคะเนี่ยเขาต้องการความอบอุ่นอ่อนโยนอะหัวใจที่อ่อนโยนหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาจากคุณอะไรเงี้ยนะคะ เขาต้องการความซื่อสัตย์ นะคะในฐานะเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนที่จริงใจต่อกันอะไรเงี้ยนะเออเป็นเพื่อนที่จริงใจต่อกันเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ต่อกัน ใต้สำรับเขาบอกว่าเขา รอคำขอโทษ รอ การที่คุณจะเอ่อสำนึกผิดก็ได้นะอืม อยากได้อยากอยากรู้ว่าคุณน่ะจะขอโทษเขาไหมถ้ามีปัญหากันนะคะหรือคุณจะรู้สึกผิดกับสถานการณ์บ้างไหมอะไรเงี้ยเนาะ อืม เขาบอกว่าเขาหวังว่าจะปฏิบัติกับคุณได้ดีกว่าเดิมนะอืมที่ผ่านมาเขาก็ทบทวนแล้วล่ะว่าดูแลคุณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็หวังว่าจะได้ปฏิบัติกับคุณได้ดีกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันมีช่วงเวลาที่สวยงามในความทรงจำของเขานะแต่เขากลัวการติดต่อคุณน่ะอืมกลัวความคาดหวังอะดูแล้วอะนะเพราะว่าเขาอยากให้มันดูน่าตื่นเต้นหวือหวา อะไรที่มันจะแบบดื่มด่ำโรแมนติกนะก็กลัวการติดต่อคุณเพราะว่าไม่อยากคาดหวังก็ได้เนาะอืม ไม่อยาก กลัวการติดต่อคุณไปแล้วก็เขาบอกคุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะที่แบบเวลาเขาไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยากลำบากนะคะสถานการณ์ลำบากลำบากอะไรเขาก็มองว่าคุณอะ เฮ้ยเป็นเป็นคนที่ทำให้เขาอุ่นใจได้อะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาอะ เขารู้ดีว่าเขาเบี่ยงเบนความสนใจของของคุณจากความเจ็บปวดนะคะคือเหมือนกับเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกร้องอยากได้ความรักความอบอุ่นจากคุณ นะคะโดยที่เขาเองก็รู้ตัวว่าดูแลคุณไม่ดีหรืออาจจะรู้ตัวว่า เอ่อปฏิบัติกับคุณได้ยังไม่ดีเท่าไหร่แต่เขาก็พยายามจะหลีกเลี่ยงในการที่จะพูดถึงด้านไม่ดีของตัวเองไงนะคะ อืมแต่เขาก็ต้องการจากคุณอาจจะเรียกร้องจากคุณหรือยังต้องการนะ เอ่อหัวใจที่อ่อนโยนความเมตตาปรารถนาดีจากคุณนะเขาก็เรียกร้องอยู่ต้องการนะคะ เขาสงสัยเหมือนกันว่าคุณจะมีความสุขอยู่ได้โดยไม่มีเขาไหมอะไอช่วงที่นี่เอออย่างที่บอกมันจะเงียบๆกันไงปักแรกตุลา นะคะก็เลยอยากรู้ว่าคุณจะมีความสุขอยู่ได้ไหมเนี่ย ถ้าคุณมีความสุขได้โดยไม่มีเขาเขาก็อาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็ได้ไงสรุปไม่ต้องมีฉันเธอก็อยู่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ ใต้สำรับเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยอ่ามันหยุดคิดถึงไม่ได้เพราะความทรงจำที่สวยงามความทรงจำดีๆนะคะ การที่คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขาทำให้เขาคิดถึงคุณตลอดเอาออกจากหัวไม่ได้แต่ว่า บางทีอ่ะมันอาจจะติดค้างคำขอโทษหรือการสำนึกผิดอะไรบางอย่างกันอยู่หรือเปล่าด้วยนะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ด้วยนะคะส่วนหนึ่ง ทำไมเขาไม่กล้าติดต่อคุณทำไมเขากลัวการติดต่อชาวธาตุไฟค่ะ ทำไมเขากลัวการติดต่อชาวธาตุไฟ ทำไมเขากลัวการติดต่อคุณ มีไพ่ชาวพิจิกชาวเมถุนทำไมกลัวการติดต่อในบางเคสเนี่ย พอเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ เหมือนกับ กลัวจะดูแลกลัวกลัวว่าจะดูแลเกินเหตุก็ได้เนาะเช่นมันต้องรักษาภาพลักษณ์ทางสังคมหรือเปล่า นะคะกลัวว่าจะดูแลแล้วแบบผิดวัตถุประสงค์ <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่าสมมตินะถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นได้แค่เพื่อนร่วมงานกันอะไรเงี้ย นะคะแล้วการติดต่อคุณที่มันนอกเหนือจากเรื่องงานมันอาจจะดูไม่ดีอะไรอย่างนี้ไหมอะทำให้แบบ ต้องรักษาภาพลักษณ์ต้องแคร์ภาพลักษณ์หรือเปล่า นะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งกลัวเรื่องมันจะมีการปันใจก็ได้นะคะไม่กล้าติดต่อไฟเพราะว่ากลัวว่าสถานการณ์นี้จะกลายเป็นรักทางเลือกกลัวว่าสถานการณ์นี้จะเป็นเรื่องของการปันใจไปซะอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือว่าเขากำลังมีอีโก้ก็ได้ นะคะเอออาจจะกำลังมีอีโก้อยู่ยังไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบจะเป็นฝ่ายทักคุณก่อนก็ได้ไงนะคะ อ่าเนาะหรือกลัวว่าคุณเนี่ยจะมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายทะเยอทะยานเรื่องงานถ้าเขาติดต่อไปมันจะไปขัด อ่านะคะขัดขัดเขาเรียกว่าอะไรนะขัดเวลางานไปรบกวนคุณหนีก็ได้เนาะนะคะเอาล่ะใครสนใจจุดเทียนอินคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะก็ยี่สิบแปดกันยาเราจะจุดแล้วนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์รายละเอียดใต้คลิปนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย